หัวหินจัด Hua Hin Food Fest สองพันยี่สิบสอง on the Beach ค่ะ
เดือนนะครับซึ่งเราเอง
เมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ลานกิจกรรมหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน นายนพพร วุฒิกุล นายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายอิสราสถาปนเศรษฐ์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษม อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายบุญยืนภูลลาภประธานชมรมเชฟชะอำหัวหิน และนายปุรเศรษฐ์อัคราพงษ์หิรัญรองประธานบริษัทหนีกรุงคอนเน็กจำกัด ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลอาหารหัวหิน Hua Hin Food Fest สองพันยี่สิบสอง on the Beach พร้อมร่วมปรุงเมนูหนึ่งเดียวในโลก ข้าวซอยหัวหินทะเล นอกจากนี้ยังมีเมนูซี่โครงหมูบาร์บีคิวมันบดจากโรงแรมไฮแอทรีเจนซี่ เมนูข้าวหน้าปลาดิบจากโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลหัวหิน มาจัดเสิร์ฟให้กับแขกและสื่อมวลชนได้ลองลิ้มชิมรส มีนายอุดมสุขนิ่มเซียนนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายอมรเทพอ่วมมีเพียร ผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนเข้าร่วมงานนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายน ถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บริเวณชายหาดหัวดอนท่าเรือเฟอร์รี่หัวหินพัทยา ชุมชนหัวดอน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของอำเภอหัวหิน ภายในงานนักท่องเที่ยวจะได้อิ่มอร่อยกับอาหารชุมชน เมนูคุณภาพประจำท้องถิ่น เช่นปิ้งงบ จับไม้ หอยเสียบมะละกอ ลิ้มรสอาหารสุดยอดเมนูจากโรงแรมระดับ ห้า ดาว และร้านอาหารยอดนิยม และอีกหลายเมนูที่ยกขบวนความอร่อยมาให้บริการถึงที่บนชายหาดหัวดอน เบื้องหน้าทัศนียภาพอันงดงามของทะเลท้องฟ้าสีครามเคล้าเสียงเพลง จากมินิคอนเสิร์ตศิลปินวงเพื่อน จี เอ็กซ์ อดีตสมาชิกวงแกน X ในยุค เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ และศิลปินรับเชิญกุ้งตวงสิทธิ์เลียมจินดา ในวันที่ สามสิบ กันยายน และศิลปินรุ่นใหม่คอปเตอร์จากค่ายมิวสิกรูมในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ พร้อมชมลีลาการผสมเครื่องดื่มจากบาร์เทนเดอร์ระดับมีรางวัลการันตี และช็อปเพลินกับสินค้าของฝากระดับประเทศ พิเศษสุดไฮไลท์วันเปิดงานพบกับเมนูหนึ่งเดียวในโลกข้าวซอยหัวหินทะเล การผสมผสานกันอย่างลงตัวระหว่างอาหารตะวันออกและตะวันตก พร้อมเสิร์ฟในลูกมะพร้าวอ่อนแจกให้ลองทาน จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมชมงานเทศกาลอาหารหัวหิน สองพันยี่สิบสอง ในระหว่างวันที่ สามสิบ กันยายนถึงวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา